ว้าย เตรียมตัวให้ดี สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยานี้คุณจะได้พบรักแบบกระทันหันโอ้ เป็นความรักที่เร่าร้อนด้วยนะ มันจะมีความรู้สึกดึงดูดใจกันเป็นพิเศษนะ มีความรู้สึกดึงดูดใจ มีความรู้สึกโหยหา มีความรู้สึกมีแรงปรารถนาอันแรงกล้าต่อกัน เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลย สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยานี้คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่พลังงานความรักของคุณค่อนข้างเร่าร้อนและรุนแรง มีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหันปุบปับฉับพลัน แล้วต้องบอกเลยมีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันแบบก้าวกระโดดนะ มีโอกาสที่จะมีความรักที่ลึกซึ้งกันอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ เฮ้ย เตรียมตัวให้ดี มีโอกาสที่จะมีสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง โอ้ นะ หากคุณโสดอยู่เตรียมตัวเลยนะ มีโอกาสเหลือเกินว่าในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วได้พบรักกันแบบปุบปับฉับพลัน อาจจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกันโดยบังเอิญ แล้วมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันแบบสายฟ้าฟาด แบบสายฟ้าแลบแบบปุบปับฉับพลัน หรือถ้าเกิดว่าสถานะไม่ชัดเจนนะยังคุยคุยกันอยู่เลย ไปไปมามาในสัปดาห์นี้อาจจะมีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็ว มีเหตุการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้สึก เขาเรียกว่าถูกอกถูกใจกันอย่างรุนแรงนะ จนนำไปสู่การมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง โอ้นะ ใครรักนายนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ